हं सम्म शम्बोधो विचनसम्पन् सुगतो लोकविदोहनुतरो गुरुसन्नं सारधिसामनुषनं बोथो भगवति स्वकातो भगवता तम्बन्धि गो अका येहि पाशि गो वानायि गो वाचं वे เวียนอยู่ยิติสุมาติบางโวภะวะตุเจ้าสังข์ผู้ผูุ้ปะิปันโนภคะวะโตสาพะสันตปฏิปันโนภควโตสาสัจินภควโตสา sancoy jata vipulesayukaya tapolesapukara esa paphawato asabakasa ทานาจิณทามวิกินนาจิตตวานุุตันเตยสสัพวตุเตจยมังคะนานนมาลาติเลกามาบีบาลันติงโครังปนาระวะกมาเจอนาใจย่อกันกันเตสุทานตวิกินนาจิตตวานุุตันเตยสสัวตุเตจยมังคราเน ກິເຣງກະကະຣະນະຕິບານະຕະໂພທစສາວະຈິນຕະກະວະສະເນວະສຸທານຣາຈະເມກົງຸເကະະာິກິນາວິທວတເດັນໂຕຣັງເຕຕ

มุเนนโทตันเตจะสสวัตุงเตใจยังมังคานิสัตจอวิหารจะกะว่าถ้าเกตุงบาธาเปรุปิตมะนางาฏิอานทัโทตางปัญญาปฏิปัจเรตุจิตตวามุเนนโทตันเตใจยังมังคะานิ ोऽपन्नाङ्का <Nee> महेथे จุติเมกิปะโกจติภะนงญาณะภะเมนวิจินาจิติวานผเนรตัวตันเดจะสาปวตุเตเจยมังคารานิเปิโคตชะยมังคาราอัตตกะทายโยวาจโนทเทาทิเนสะรเา Đây ta vĩ vĩ thái chung bát thảo vạn ninh bóc học, ta vĩ kama yang sa mô tầm ngay trên nga sạch và trên ngõ tụt tê chảy yamá.